เหมือนครูแหววเขาจะเป็นครูประจำชั้น
อ๋อครูแหววนี่คนไหนคะ
ครูหลัก
ฟังนิทานไม่ร้องร้อง
รู้สึกว่าวันจันทร์น่ะจะมีแบบเชิดหุ่นอะไรไม่รู้เห็นเขาก็กลับมาเล่าอ่ะเออมีมีเชิดหุ่นมีอะไร
อ๋อ
วันนี้ว่ายน้ำมั้งคะ
อ๋อว่ายน้ำด้วยเหรอคะ
วันนี้วันนี้ค่ะเอาชุดมาป่ะคะ
อ๋อไม่ได้เอามา
วันทุกวันพฤหัสเขาจะว่ายน้ำ
พอลีโอก็ไม่สบายว่ายไม่ได้
แต่แต่ถ้าไม่สบายก็คงไม่ลง แล้วก็วันจันทร์เป็นชุดพละอะไรแบบเนี้ยวันวันจันทร์ใส่ชุดพละ
อะไรอ่ะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
นี่ไงนี่นี่
จิ๋วอยู่ที่ไหนคุณแม่จิ๋ว
ก็อยู่ตรงเนี้ยอันเนี้ยนี่ไงนั่งดูเพื่อนเล่น เล่นอะไรกันไม่รู้สึกสิเนี่ยกิ่งดังละสองโมงแล้วมั้ง
กินนะที่สองแล้วอะ
เออเนี่ยกิ่งดังแล้ว
มันแล้วเรียง
เดี๋ยวดิจีโร่นี่เดี๋ยววันหลังไม่พามาด้วยเลยนะ
รับได้แล้วเหรอ
มานี่ละคนนี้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 
เมื่อไหร่จะไปรับได้อยากรับไปรับเลย
คนนี้คนนี้ เดี๋ยวสิดูน้องก่อนว่าน้องเล่นอะไร
อยากไปรับอะ คนไหนน้องพี่มา
เล่นของเล่นอะไรอ่ะ
น้องพิมคนไหนน้องพี่มา
ตัวล่างนี่ไง
เป็นเหมือนจิ๊กซอว์หรืออะไรใช่ไหม
อืมเดี๋ยวจะดูให้
เหมือนคุณครูจะให้เล่นเลย
อะไรที ก็กูไม่ให้เราเราจะไปซื้อมา
ไหนดีโอคนไหนอ่ะ
ลีโอคนนี้อะค่ะ
อ้าวนั่งคนเดียวเหรอ
เออนั่งอยู่คนเดียวอะ
นี่น้องพิมพ์เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องพิมพ์เหรอ
เขาไม่สบายหยุดเรียนไปสามวันไม่น่าไม่เจอเลย
เฮ้อ
นี่น้องพิมพ์เหรอกูเด็ก
อืมน่ารักไหม
อ๋อเนี่ยนะ
ไม่เห็นจะไม่เห็นจะเห็นหน้าเลย
ก็ก้มหน้าอยู่สิ
เออ เนี่ย ชอบก้มหน้าตลอดเลย
ดูเวลาไม่เป็นอ่ะ อยู่ยังไง
แล้วก็เอาไปฝั่งนู้น เอาอันนี้ไปฝั่งนู้น
ด้านไหนคนไหน
จะกลับบ้านกันเลย
ลีโอแม่มารับไปแล้วนะครับ
คนคนนี้
อืมก็เที่ยวจะเอาคน
เด็กจิ๋วคงชะเง้อหาป๊าป๊าคุณแม่อยู่
อืม อืมไปรับเขาไหมเพื่อนๆกับอ๋อ
เดี๋ยวรอดูอีกแป๊บนึง
ปกติเวลาสองโมงก็มารับกันน้องพิมก็คงมามองมองเนอะแล้วเราไม่มาเรามาสองครึ่ง
น้องพี่อยากกลับบ้านแล้วมั้งเนี่ย
เนี่ยแม่ลีโอไปถึงแล้วเมื่อกี้นั่งอยู่ตรงนี้
ทำไมน้องพี่อยากกลับบ้าน
น้องพิมไม่อยากกลับบ้าน